Swift ไมล์แค่ หกหมื่น โลมาแล้วครับ คันนี้ปี สองพันสิบห้า นะฮะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี แอล ครับ นะ ตัวนี้เป็นรุ่นรองท็อปนั่นเองนะฮะ มาด้วยสีเทานะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันครับ ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกคือคันนี้วิ่งน้อยมากนะ หกหมื่น โลนะ สภาพไม่เคยชนโครงสร้างเดิมหมดนะครับ มีการรับประกันให้ ด้านหน้าครับตัว จี แอล ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ทรงน่ารักนะครับ ทรง ห้า ประตูนะ คันเล็กๆนะ ใช้งานง่ายนะ จอดง่ายนะครับ นี่ฮะ ด้านข้างก็จะมี Comfort Access ประตูที่ประตูคู่หน้าเลยนะครับ ก็คือเข้ารถโดยไม่ต้องใช้กุญแจแล้วนะครับ ตัวนี้นะ เป็นกุญแจแบบ keyless นะฮะ เป็นทรง ห้า ประตูนี่ เปิดฝาท้ายง่ายๆนะครับ วางของได้ง่ายนะ ตัวนี้นะ นี่ เดี๋ยวผมเปิดปลดล็อกแป๊บหนึ่ง นี่ฮะ นี่ครับ นะ ก็พับเบาะได้นะครับ ตัวนี้อเนกประสงค์นะครับ วางของได้เยอะนะ ก็อย่างที่บอกครับ น็อตเดิมนะ ถ้ามีชนหนักน้ำท่วมรับซื้อคืนนะครับ เดิมเลยนะ นี่มาดูรอบคันครับ ก็พร้อมใช้งานครับ สีสวยนะ ภายในนี่กระจกไฟฟ้าครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ปุ่ม push start นะ option ดีเหมือนกันนะ นี่ฮะ พวงมาลัยมีแอร์แบ็กแล้วนะครับ เลขไมล์แค่ หกหมื่นเจ็ดพัน โลเอง วิทยุเดิมๆ ใส่ ยู เอส บี ได้นะฮะ ใส่ ซี ดี นี่ เกียร์ ซี วี ที ออโต้นะฮะ ภายในกว้างๆเลย สีดำนะครับ เบาะผ้าต่างๆ สวยงามนะ ไม่มีขาดนะครับ คันนี้วิ่งน้อยจริงๆนะ ด้านหลังก็กว้างเหมือนกันนะครับ ขับดีนะครับ เกียร์ ซี วี ที นี่คือเปลี่ยนเกียร์ไม่รู้สึกเลยนะ เครื่องยนต์ก็ หนึ่งจุดสองห้า นะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ ใช้เบนซินนะ ก็ประหยัดมากๆนี่ ห้องเครื่องเดิมๆนะ ดูน็อตได้เลยนะ เดิมนะครับ คานหน้าต่างๆเดิมนะ ก็สนใจคันนี้นะ ผมขายเพียงแค่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 นะครับ